นึงค่ะ กรี๊ดค่ะกรี๊ดค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวนี้ค่ะ
ไม่เหนื่อยไม่น้องคุณ
คุณคะ แล้วดิฉันล่ะคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวดิฉันทำหน้าที่นี้เอง
โอ้โห
ยินดีฮะก็ไม่ชอบผมทำด้านเดียวครับผมซับได้ไหม
ยินดีเลย โอ้โห
อยากจะซับแต่เกรงใจมีเหงื่อเราเยอะไป
ป้ากั้ง
ไปไหนคะคุณทำงานก่อนค่ะทำงานก่อน
ไปทำงานก่อน
ไปครับ
เฮ้ย
อ๋อต่อมุกกันเฉยๆต่อมุกกันเฉยๆครับ
คุณทำเอาแฟนคลับอิจฉาเลยนะให้ได้
ลงไปดิฉันจะโดนลุมไหมอะคุณ
ไม่โดนครับแฟนคลับน่ารักครับผม
ดิฉันว่าไม่เหลือ เป็นยังไงบ้างคุณกั้งคะเหนื่อยไหมคะ
พี่มีคำถามกั้งอยากได้กี่ครั้ง
โอ้โห
ตอบไปแล้วครับต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม
คุณเมย์คุณเมย์กี่ครั้งคะคุณอยากได้กี่ครั้งคะ
สัก3 ครั้งได้ไหม
โอ้โหบอกเลยดิฉันอยู่ข้างเวทียืนตะลึงอยู่
หมายถึงว่าเสียงกรี๊ดให้คุณกั้งอีก3 ครั้งได้ไหมเอ่ย
จริงๆแค่เสียงกรี๊ดครั้งเดียวก็ยอมแล้วนะฮะ น่ารักมากเมื่อกี้ได้พูดไปแล้วครับตอนที่ขึ้นมานะครับรู้สึกว่าดีใจมากเพราะว่านี่ก็เป็นเพิ่งเป็นต้นปีนะฮะแล้วก็เสียงกรี๊ดเยอะแยะมากมายขอบคุณทุกคนในวันนี้ที่มาดูนะฮะ
ค่ะ
ข้างบนด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับผม
สุดยอดจริงๆแฟนคลับเหนียวแน่นขนาดนี้แต่แน่นอนค่ะตะกี้คุณกั้งมีการแจกเสื้อไปแล้ว3 ตัว
ใช่
ใช่แล้ว
แต่รอบนี้หลายๆท่านอยากจะมากระทบไหล่คุณกั้งอย่างใกล้ชิดไหมคะ
อยาก กั้งน้องมีทำท่านี้ว่ะกั้ง
อะไรนะครับ
อย่างนี้กระทบไหล่พอบอกกระทบไหล่
อ๋อกระทบไหล่ เขาอาจจะเป็นสาย
อย่างนี้เลย
อย่างนี้เลย
เต้น อย่างนี้อะไรอย่างนี้ครับ
กระทบไหล่รุนแรงมากแต่ว่าเมื่อกี้บอกไปแล้วว่ากั้งมีเสื้อมาแจกแต่อีออนกับการบินไทยก็มีของรางวัลมาแจกด้วย
ครับผม
ถูกต้องใครอยากจะได้รับของรางวัลนะคะขอเสียงกรี๊ดอีกสักครั้งได้ไหมเอ่ย อ่ะแต่ว่าเรามีกติกาในการร่วมสนุกกับคุณกั้งก่อน
ต้องมาเล่นเกมกันนิดนึง
ใช่แล้วค่ะกติกาของเรานะคะเดี๋ยวเราจะขออาสาสมัครกี่ท่านคะคุณ6ท่าน
ครับผม 6ท่านนะฮะ
แต่ว่า 6ท่านนี้นะคะเราจะแบ่งเป็น2ทีม
ใช่
ทีมละ3ท่านเดี๋ยวค่ะดิฉันจะขอประณามตัวเองเลยนะคะว่าเป็น mentor บิวค่ะและคุณล่ะคะ
mentor บิวดิฉันเป็น mentor เมย์ก็ได้
เอาล่ะแล้วเดี๋ยวเราจะให้คุณกั้ง
ครับผมไม่ต้องเป็น mentor
เป็นคนเลือก เราไม่ต้องเป็น mentor นะ
แกไม่ต้องเป็น mentor เนาะโอเค
เอางี้ให้กั้งเป็นคนเลือกดีกว่าว่า 6ท่าน
ค่ะ
ครับ
นี้อยากได้ใครบ้าง
อ๋อ
ให้กั้งไปดึงมาเลย
เป็น2ทีมใช่ไหมฮะ
ใช
สองทีม่ค่ะเอาเริ่มจาก mentor บิวก่อนละกันค่ะ
ให้คุณบิวก่อน
ยกมือ
เทียบเลย
โอ้ใกล้สุดเลย
มาเลยค่ะโอ้น้องคนนี้ดิฉันจำได้ตะกี้คุณกั้งหอมน้องแบบนี้ด้วย
ทีมนะ ใช่แล้ว
ด้านนี้เลยลูกมา
ทีมคุณ
ยกมือ ใกล้ก่อนเป่ายิงฉุบกันเป่ายิงฉุบกันเป่ายิง
5 ทุ่มยังไม่เสร็จอ๋อ
ยินดีครับผม
เชิญเลยจ้า
อีกคนนึงฮะขอเป็นคนไป
สองท่านเลยค่ะ
มีคนแบบว่าปิดหน้าแต่ยกเชิญครับ
ปิดหน้าออกสื่อด้วยมา
เชิญเลยค่ะสาวสวยมานี่เลยหน้าเหมือนยาย่าเลยค่ะมาเลยค่ะเรียนเชิญเลยอ่ะทีม mentor บิวครบแล้วนะคะ
ทีมคุณบิวได้ไปแล้ว
พี่ยาย่าครับเชิญครับ
ต่อไปเหลือทีม mentor เมย์ของเราอ่ะเชิญเลยค่ะ
ทีมดิฉันต้อง strong นิดนึงนะคุณ KANG
โอ้ strong
strong นิดนึงขอสามท่าน
ฝรั่งอาจจะยากใช่ไหมครับ
อาจจะยากไปคนไทยดีกว่า
เอา คนไทยดีกว่าฮะ น้องข้างหลังผู้ชายครับผม
มีส่งสายตาด้วยมา
เรียนเชิญค่ะหนุ่มหล่อมาแล้วหนึ่งท่าน
Sorry
อีกสอง ท่าน
I speak Thai sorry
มีใครอีกไหมคะเร็วๆค่ะอีกสองท่าน
มีคนหนึ่งเขาทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ครับ ครับผมเชิญนะ
เรียนเชิญเลยค่ะ
เอามา เขินขนาดนั้นเลย
นี่เดี๋ยวนะ
ครับผม
ทีมของคุณนี่คือจะเอาแต่คนใส่แว่นอย่างเดียวใช่ไหม
คนใส่แว่นความจำดี
จะเลือกคนใส่แว่นอย่างเดียวใช่ไหมอ๋อ
ความจำดีไง
จะได้เล่นเกมเก่งๆนะ
โอ้โหอีกหนึ่งท่านค่ะคุณก้านจ๋า
ใครใส่แว่นใครใส่แว่น อ้าวถอดแว่นคนนี้ยังใส่อยู่มา
เชิญเลยค่ะ
ครับผม
ครบแล้วตอนนี้เราได้ผู้สมัครผู้อาสาสมัครนะคะครบทั้ง6ท่านแล้วแบ่งเป็น2ทีมแต่เนื่องจากว่างานของเราก็คือ
มา
Journey of Happiness with Thai Airways ค่ะเราจะพาคุณท่องเที่ยวไปทั่วโลก
ว้าว
แต่บอกเลยว่าการท่องเที่ยวในวันนี้นะคะคุณจะได้ไปกับคุณKANGด้วย
ว้าว
ไปกับKANG
คุณKANGเขาจะเป็นกัปตัน
ว้าว
จริงไหม
ครับ
เป็นกัปตัน
แล้ววัน ใช่ค่ะจะพาไปทั่วโลกเลยซึ่งเกมของเรานะคะเดี๋ยวเราจะมีกติกาง่ายๆให้คุณนะคะพูดชื่อประเทศ
ประเทศ
อะไรก็ได้ในโลกใบนี้ที่การบินไทยของเราค่ะจะพาคุณไปท่องเที่ยวถึงที่นั่นด้วย
เรียกได้ว่าอีออนก็ใจดีการบินไทยก็ใจดีพาไปเที่ยวเลยจะให้พูดชื่อประเทศแต่กติกาก็คือต้องทวนชื่อประเทศของคนก่อนหน้าเราด้วยใช่
ใช่แล้วค่ะ
ได้ครับ
ไหม
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าเดี๋ยวคุณKANGต้องสาธิตด้วยนะ
นี่ฮะ โอ้ยินดีมากกำลังจะบอกเลยอยากเล่นเอง
เพราะว่าอยากจะทดสอบความจำคุณKANGหน่อย
โอ้โห
อ่ะKANG เดี๋ยวKANGลองสาธิตเล่นกับเมย์ก่อน
เอาได้ครับยังไงครับ
อ่ะ เริ่มเลยค่ะคุณ
ประเทศแรกเลยKANGประเทศอะไรดี
ญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น จีนค่ะ
งั้นก็ต้องพูดซ้
พูดซ้ำ
ใช่
ำญี่ปุ่นจีนฝรั่งเศสครับผม
ใช่แล้วค่ะ โอ้โห
ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นจีนฝรั่งเศสอังกฤษ
ญี่ปุ่นจีนฝรั่งเศสอังกฤษอินเดียครับผม
ประมาณนี้
หยุดไว้แค่นี้ดีกว่า
ประมาณนี้
ประมาณนี้
<laughs> เอาเลย
แต่ในเมื่อเราแบ่งลูกทีมเป็นทีมละ3ท่านแล้ว
ครับผม
เราจะให้ส่งตัวแทนมาก่อนทีมละ1ท่าน
อืม
ให้ประชุมกันก่อนไหมคะส่งมาเลยตัวแทนคนละ 1ท่านคู่แรกเดี๋ยวเราได้รับของรางวัลด้วย
ใครจะเล่นคู่แรก
แน่นอนเลย
สาวน้อยคนไหนดีมาไหมลูก
แน่นอน
ถามชื่อก่อนได้ไหม
ไม่ต้องเขินน้องยืนอย่างนี้ค่ะ
ครับผม
ลูกทีมชื่ออะไรบ้าง
ค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ
ชื่อน้องอะไรเอ่ยบีมค่ะน้องบีม ลีน่า
นีน่าครับนน
ต้น ต้น นนท์อ๋อนนท์
ต้น ต้น
ต้น นนท์นนท์
โดนครับผมโดนใจอะนะ
ค่ะเดี๋ยวทีนี้มารู้จักทีมดิฉันบ้างบอกเลยว่าอายุยังน้อยทั้งนั้นเลยนะคะสาวสวยของหมู่ของพี่ชื่ออะไรจ๊ะ
ครับผม ตัวเล็ก
ชื่ออะไรนะคะ อะไรนะคะ
ไหวเหรอไม่ไหวหรอกเกทับเกทับ
เดี๋ยวนะชื่ออะไรนะคะ
น้องโบค่ะ
น้องโบ
น้องโบ
แบบนี้เสียงดังฟังชัดเราต้องสตรองลูก
น้องโบค่ะ น้องโบค่ะ
น้องโบค่ะต่อไปค่ะชื่ออะไรคะลูก
พีทค่ะ
น้องพีนนะคะ
พีทค่ะ
พีทน้องพีทน้องโบน้องพีทและอีกหนึ่งท่านค่ะ
อ้าว น้องอะไรครับ
น้ำค่ะ
น้องน้ำโอ้โหเห็นไหมทีมดิฉันเสียงกรี๊ดไม่เบา
น้องน้ำครับ ครับผม
ใครจะเล่นก่อน
เอาล่ะใครจะเล่นก่อนทีมดิฉันก่อนเรามาประชุมกันส่งใครคนแรกดีคะลูก มาเลยค่ะเล็กจิ๋วแต่แจ๋วค่ะดิฉันมาพร้อมกับ mentor ดิฉันเลยมาทางนี้เลยค่ะลูก คุณคะเราแข่งกันวันนี้ค่ะคุณ mentor เมย์ค่ะ
นิดนึงค่ะอย่าเพิ่งเกทับลูกทีมดิฉันเป็นคนต่างประเทศค่ะ
ใช่ครับผม
แต่พูดไทยได้
ของฉัน
ตกลงก็อยู่ทีม
แน่นอน
นะคะ
ไหนเนี่ย
ก่อน
ฮะ
ส่งออกมาเลย
เดี๋ยว
เอาเกมใครไปก่อน
ค่ะ
อ่ะ
โอเคตัวเล็กสู้ตัวเล็กครับ
ยอมไหมลูกยอมไหม
รุ่นจูเนียร์ก่อน
เดี๋ยวแต่ว่าก่อนที่เราจะร่วมเล่นเกมโชว์ของรางวัลก่อน
นี่
เราอวดหน่อยเราอวดหน่อย
เดี๋ยวเราจะมีการแข่งขันนะคะสองท่านนี้ถ้าเกิดว่าใครแพ้จะได้รับของรางวัลเล็กในรอบนี้ไปแต่ถ้าเกิดใครเป็นผู้ชนะจะได้รับของรางวัลใหญ่ก็คือกระเป๋าบอสซินี่จากอีออนด้านนี้นะคะรวมถึงเป็นสายคล้องคอจากไทยช็อปอีกด้วยเอาละใครชนะได้ของรางวัลใหญ่ ทีมพี่ต้อง strong ลูกเข้าใจไหมคะ
เฮ้ยตอนทีมดิฉันดิอย่าลอก
เอาเหรอเขาก็ใช้กันด้วยนะคุณ
ให้จ้างเริ่มประเทศแรกดีไหม
ไอ้กังเริ่มนะฮะ
เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องเปิดเลยนะคะเอาล่ะพร้อมไหมคะ
โอเค ใครคนที่สองครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะเราจะพาทุกท่านค่ะเที่ยวทั่วโลกฟินสุดคุ้มไปกับอีออนและการบินไทยกัปตันกั้งจะพาทุกท่านไปเที่ยวที่
ญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่น
ต่อเลย
หนูเริ่มเลยค่ะลูก
ญี่ปุ่นฟิลิปปินส์ค่ะ
ญี่ปุ่นฟิลิปปินส์
ญี่ปุ่นเกาหลี
ไม่ใช่ค่ะคุณ
เอาอย่างนี้ แล้วนี่ครับขอคุยกติกาอีกรอบหนึงฮะอนุญาต
เอาใหม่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 
<laughs> ต้องทวนก่อนเนาะแล้วก็เพิ่มโอเคได้ครับมา ญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่นฟิลิปปินส์ค่ะ ญี่ปุ่นฟิลิปปินส์เกาหลีค่ะ
น้องต่อเลยครับ
ต่อเลยจ้ะ
ญี่ปุ่นฟิลิปปินส์เกาหลีมาเลเซียค่ะ ญี่ปุ่นฟิลิปปินส์เกาหลีมาเลเซียเวียดนาม
เดี๋ยวลูกสู้เขา
ญี่ปุ่นฟิลิปปินส์เกาหลี มาเลเซียเวียดนามสิงคโปร์ค่ะ ญี่ปุ่นฟิลิปปินส์เวียดนามเกาหลีสิงคโปร์
ไม่ใช่คุณเกาหลีมาก่อนเวียดนามค่ะเย้ทีมเราชนะค่ะลูกถูกไหมคะถูก
ต้องเป็นมาเลเซียนะครับโอเค
ต้องมาเลเซียด้วยถูกต้องค่ะรับของรางวัลใหญ่
ให้น้องเลือกของรางวัล
นี่เลยของรางวัลใหญ่เชิญด้านนี้จ้ะ เดี๋ ให้พี่กั้งมอบนะคะ คุณกั้งรบกวนมอบให้น้องด้วยนะคะ หันหน้าด้านนี้ค่ะลูกเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพความประทับใจนิดนึงค่ะ
เก่งอ่ะ เป็นกระเป๋านะคะ
ดิฉันบอกแล้วคุณเห็นไหมทีมดิฉันจิ๋วแต่แจ๋วบอกเลย
อันนี้ซ้อมไง เดี๋ยวดูตัวเก่งน้องสองคน
นี่ยอมไหมไม่ยอมนะ โอ้โหคุณดูสิทีมเรานะคะพร้อมมากเลย
น้องโบค่ะ
ค่ะ น้องโบโอ้โหจับมือด้วยค่ะ
กระโดดลงเลย
ต่อไปค่ะ
ข้างหน้าเหรอครับ โอ้
ของรางวัลเล็กนะคะ
เป็นสายคล้อง
ข้างหน้านะค
จากไทยช็อปนั่น
คอ
ะ
เองค่ะ
แม่ถ่ายรูปหน่อย
การ ถ่ายรูปนิดนึงค่ะ ขอกอดได้ไหม
ครับ
ไม่ธรรมดา
ก่อนไหม
เอากอดไหมลูก
ตัวพี่เปียกมากเลย
น้องบอกว่าน้องได้หอมไปแล้วนะโอ้โห
แน่นไปอันนี้ก็แน่นไปอ๋อ
จุ๊บด้วย จุ๊บด้วย
น้องเป็นคนไม่ยอมเสียเปรียบฮะ เราหอมไปแล้วเขาต้องหอมคืน
สุดยอดมากลูก อ่ะ
น่ารักมากครับผม
ต่อไปผ่านไปแล้วนะคะหนึ่งคู่ ต่อไปค่ะเราส่งลูกทีมของเรามาอีกหนึ่งท่านค่ะใครเอ่ย พีทไหมพีทออกเลย
ไม่ค่อยเกี่ยงเลยเอาหมดเลย
มาพีทมา
เอาหมดเลย ได้ครับ
เน่เน่ดูตัวเก่ง
อันนี้เป็น
เรายอมไหม
คนจีนแต่พูดไทยได้ฮะ
เป็นคนจีนพูดไทยได้
พีทยอมไหมพี่ถามหน่อย
ไม่อะ
ไม่ยอมอะสิ
ไม่ยอม
ยอมไหมคะยอมฝั่งดิฉันง่ายๆไหมคะ
ไม่ยอมค่ะ
ไม่ยอมเหมือนกันเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วค่ะเราพาทุกท่านนะคะเที่ยวทั่วโลกฟินสุดคุ้มไปกับอีออนและการบินไทยกัปตันกั้งจะพาลูกเรือของเราไปเที่ยวที่
ฝรั่งเศสครับผม
ฝรั่งเศสอังกฤษค่ะ ฝรั่งเศสอังกฤษนิวยอร์ก
อ่าอเมริกา
เทศ อเมริกา
ครับผม
ฝรั่งเศสอังกฤษนิวยอร์ก
นิวยอร์กไม่นับฝรั่งเศสอังกฤษอเมริกา
อเมริกา ฝรั่งเศสอังกฤษอเมริกาเกาหลีค่ะ ฝรั่งเศส อังกฤษอเมริกาเกาหลีญี่ปุ่น
เร็วๆ
ฝรั่งเศสอังกฤษอเมริกาเกาหลีญี่ปุ่น อียิปต์ค่ะ ฝรั่งเศสอังกฤษอเมริกาเกาหลีญี่ปุ่น อียิปต์ อียิปต์จีน
จีนครับ
เร็ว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  อย่ากดดันเร็วพีทเร็วเร็วพีทเร็ว พีทเร็วเร็วเร็ว
ฝรั่งเศสอังกฤษอเมริกาเกาหลีญี่ปุ่น จีน อียิปต์ ไทยค่ะ
ไทยอ่ะ ยังไงคะ
อังกฤษ
ค่ะจีน เหรอคะ
ฝรั่งเศส
แล้ว
ผิดเหรอ ผิดเหรอครับ
อ่ะผิดเรามีกองเชียร์บอกว่าผิดอยู่
อ๋อ เรามีกรรมการข้างล่างโอเค
โอเคกรรมการนะคะตัดสินเป็นเอกฉันท์แล้ววันนี้ให้ทีมของเมนเทอร์เมย์ชนะนะคะของรางวัลในรอบนี้เรามีอยู่2 ชิ้นด้วยกันค่ะก็คือปฏิทินแบบแขวนแล้วก็ตั้งโต๊ะนะคะจาก
ครับ ครับผม
HIS นั่นเองและก็นี่เลยนะคะจากไทยสมายค่ะเป็นจิ๊กซอว์รูปเครื่องบินนะคะอันนี้เป็นของรางวัลใหญ่นะคะจากคุณพลอยเลย เป็นจิ๊กซอว์รูปเครื่องบินนะคะจากไทยสมายนั่นเองค่ะเดี๋ยวรบกวนถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนิดนึงนะจ๊ะ
นี่นะครับ
เย้
หอมแก้มอีกไหมคนนี้ให้หอมแก้มอีกไหม
ครับ
ไม่น่าขอตรงนี้หอมด้วยอ่ะ
เข้าใจได้เข้าใจได้
หอมไหม
<laughs>
หอม
อ๋อ คนจีนนะครับเขาบินมาไกล
ไม่ ถ้าน้องไม่ใช่จะบอกว่าถ้าน้องไม่หอมเดี๋ยวพี่หอมให้ก็ได้
คนไม่ได้ไม่ได้คุณลงข้างล่างเลยคุณลงข้างล่าง
ไม่ได้เหรอ อ๋อไม่ได้ไม่ได้ อ่ะหอมหอม
เขา
หอมหอมน้องบอกอยากหอม
อ่ะหนึ่ง
อย่านี่
กอดกอดครับกอดกอด
เอากอดกอด
กอด
ครับ
กอดไม่หอม
กอด
โอ้โห กอดแน่นๆต่อไปค่ะน้องพีทค่ะรับของรางวัลเล็กด้านนี้เดี๋ยวเขาให้คุณกั้งเลยจ้ะ
ครับผมมา
เป็นปฏิทินตั้งโต๊ะและแบบแขวนนะคะจาก HIS นั่นเองค่ะ
เย้
กอดอีกไหมตัวเองกอดอีกไหม กอดนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับผมน้องติดเทอร์โบ
ผ่านไปแล้ว
มาแล้ว
สองผู้เข้าแข่งขันสองทีมแล้ว
นี่ตัวเก่งตัวเก่ง
คุณดูจากหุ่นดิฉันได้เปรียบบอกเลย
จำชื่อได้ฮะน้องดนนะ
น้องโดน
อ๋อ
น้องน้ำใช่ไหมคะน้ำเรายอมแพ้เขาไหม
ไม่ค่ะ
ทำไมถึงไม่ยอมมั่นใจว่าชนะไหม
มั่นใจค่ะ
โดน
มั่นใจ
โดนมั่นใจเปล่า
ไม่กลัว
สู้เปล่า
โซ่ครับ
ข่มขวัญเขาหน่อยดิมีคำพูดข่มขวัญฝั่งตรงข้ามไหม
ผมไม่เคยตกสังคมครับ
นี่น้ำ เขาบอกเขาไม่เคยตกใช่ไหม
สังคมมันเกี่ยวกับประเทศด้วยเหรอครับ
ตก
วิชา
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
รู้แล้วรู้แล้ว
ฝั่งดิฉันเขาก็มีวลีเด็ดเหมือนกันน้ำเอ้ย สู้ไหม
สู้ค่ะ แต่ไม่เป็นไรเราตกสังคมค่ะ
โอ้โหนี่เราสู้เขานิดนึงลูก
เออว่ะ
อ่ะเหลือหนึ่งทีมสุดท้ายแล้วสองท่านสุดท้ายแล้วเอาล่ะพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านค่ะเที่ยวทั่วโลกฟินสุดคุ้มไปกับอีออนและการบินไทย
ครับผม
กัปตันกั้งจะพาลูกเรือออกเดินทางไปท่องเที่ยวที่
อินเดียครับผม
อินเดีย
ครับผม
น้ำค่ะน้ำก่อน
เดียครับน้องกลับงงเลยทีเดียวเมื่อกี้พูดอะไรไป
อินเดีย
ฝั่งโน้นเริ่มก่อน
ฝั่งนี้เริ่มก่อน
ค่ะ
อินเดียจีน
อินเดียจีนเกาหลีค่ะ
อินเดียจีนเกาหลีเกาหลีเหนือ
คนละประเทศครับผม
อินเดียจีนเกาหลีเกาหลีเหนือ ญี่ปุ่นค่ะ
อินเดียจีนเกาหลีเกาหลีเหนือเกาหลีเหนือญี่ปุ่นมาเลเซีย
อินเดียจีนเกาหลีเกาหลีเหนือ ญี่ปุ่น มาเลเซีย พม่าค่ะ
อินเดียจีนเกาหลีเกาหลีเหนือ มาเลเซียพม่า
ญี่ปุ่นหาย
น้ำเอาใหม่เราหัวเราะจากใจเอาใหม่แล้ว
ไม่ น้องบอกว่าอ่อยให้เห็นเป็นผู้หญิง
ใช่เมื่อกี้จริงเขาแอบกระซิบบอกแล้ว
เป็นผู้หญิงก็เลยยอม
เอาล่ะของรางวัลในรอบนี้นะคะมี2ชิ้นอีกเช่นกันของรางวัลใหญ่จากไทยสมายค่ะเป็นหมอนผ้าห่มรูปเครื่องบินแบบนี้นะคะและอีก1ชิ้นนะคะเป็นกระเป๋าพับได้นะคะกับปฏิทินของเรานะคะด้านนี้เลยจากอนันตรการทัวร์นั่นเองค่ะผู้ชนะของเรารับมอบเลยจ้า
ครับ
ของรางวัล
ของรางวัลใหญ่นี่นะคะเป็นหมอนเครื่องบิน
ของรางวัลนี่เหมาะกับคนได้มากเลยนะคะ
คุณอย่าแซวแรง
กอดแล้วอบอุ่นไง
แล้วอบอุ่นจากไทยสมายค่ะกอดไหมน้ำกอดไหม
กอดด้วยป่ะ กอดด้วยไหมอ่ะ
น้ำกอดไหมน้ำ
น้ำเริ่ม
แล้วเพื่อน
เพื่อนบอกไม่ให้ไม่ให้
บอกว่าไม่
เป็นคนยุครับยุไม่ยุก่อน
ว้า ว
ครับ
ฟินไหมล่ะฟินไหมล่ะต่อไปนะคะ
น้องโบรับ
เชิญเลยจ้ะ
ครับผม
ขอบคุณนะคะ
หอมแก้มป่ะหอมแก้มไหม กอดป่ะกอดกอด จูบจูบจูบ
อ่ะ พี่คนไหนชอบพี่คนไหนให้กอดทีนึงครับ
กอดป่ะกอด
น้องบอกว่าไม่ชอบสักคน
น้
น้องบอกเลิกไม่ได้
นะพี่
องบอกว่าผมขออยู่กับสังคมผมครับ ขอบคุณมากสู้ๆครับให้กำลังใจได้
นี
เย่
ครับ
โอ้โห รอบนี้สนุกสนานกันเลยทีเดียวนะคะได้กอดได้หอมได้กระทบไหล่คุณกั้งวรกรกันอย่างใกล้ชิดค่ะในโอกาสนี้นะคะดิฉันขอเรียนเชิญคุณประพันธ์รังสีโยภาสค่ะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทอีออนธนสินทรัพย์ไทยแลนด์จำกัดมหาชนขึ้นมอบของที่ระลึกนะคะให้กับคุณกั้งวรกรด้วยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ฮะ
ขอเก็บภาพเป็นที่ระลึกนะคะ
ครับ
ขอขอบคุณคุณประพันธ์รังสีโยภาสผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทอีออนธนสินทรัพย์ไทยแลนด์จำกัดมหาชนเป็นอย่างสูงค่ะในรอบนี้ก่อนจะจากกัน หลายๆท่านยังคงมีเสียงกรี๊ดกันอยู่ไหมคะ
ครับผม ฮะ
ชื่นใจไหมคะ
ชื่นใจมากครับ
เอาล่ะค่ะแต่ว่าก่อนจะจากกันในวันนี้ค่ะอยากจะให้คุณก้างฝากผลงานของตัวเองให้กับแฟนคลับอีกสักหนึ่งครั้งค่ะ
ได้ครับผมผลงานนะฮะแฟนคลับก็น่าจะรู้อยู่แล้วตอนนี้มีซีรีส์นะฮะชื่อเรื่องว่า ครับผมรุ่นพี่นะฮะเป็นซีรีส์ชื่อว่ารุ่นพี่นะครับผมก็เรื่องนี้นะฮะจะ on air วันที่ 7 กุมภาพันธ์นะครับงั้นก็ฝากดูด้วยครับทางช่องวันครับผม
ยังไงแฟนคลับก็อย่าลืมติดตามผลงานของหนุ่มกั้งวรกรของเราด้วยนะคะโอกาสนี้ขอขอบคุณคุณกั้งวรกรเป็นอย่างสูงค่ะขอเสียงกรี๊ดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เอาล่ะตอนนี้เดี๋ยวแฟนคลับจะมีโอกาสได้ถ่ายรูปกันอย่างใกล้ชิดนะคะหนุ่มกั้งของเราเป็นยังไงบ้างมันหยดติ่งเลยทีเดียวเต้นถึง6เพลงรวดนะคะไม่เพียงแค่แฟน